โอเคไปต่อ อ่าเนาะอันนี้คือคือว่าวงจรของบริษัทเขาเนาะเขาจะว่าบริษัทเขาก็คิดในแค่นี้แหละบริษัทอื่นๆคู่มือนี่บริษัทเขามีหกวงกลมไปหมดครบแล้วแล้วบริษัทก็มีครบแบบนี้หมดแล้วคู่มือ มีแต่ว่าเฮานี่เป็นเสือเสือสูตรบริษัท เฮาต้องมาตั้งต้นว่าเฮาเป็นบริษัทเด้อขอเช่นการตลาดพ่อ แล้วแล้วขอสิไปหาคู่ค้าก่อน คู่ค้าเขาบอกกูบ่ทันได้เงินกูบ่มีคู่ค้าตัวแม่นบ่ลองคือตามไหมอ่ะ ผ่านมากูไปหาไปก่อน ลูกค้าเฮ้กูเป็นห้างตอนนี้กูบ่เป็นบริษัทแม่นบ่
แม่
ใช่พ่อว่ากูใช้สูตรเนี่ยกูจะถือตัวนี้อันนี้เอาจริงจังบ่ คู่ค้าคู่ค้าบ่แม่นเอามาปึ๊บเป็นคนรวยนะเฮาดอกก็หกกลุ่มเด้ทำพิษก็ไปหาในหนาก็ดีนะแต่บ่ไปยังเฮาจะผิดพอเฮาเว้าตัวนึงมันเจิดไปเลยเนี่ย เขาบ่เว้าตัวนึงเลยก็จบอ่าได้ใส่เบิ่งเด้อว่าเขาหาจังได๋สิบอกวิธีหาเด้ออ่าฉะนั้น จื้อง่ายว่าองค์ประกอบเป็นใหญ่ขององค์กรเขามีสองกลุ่ม กลุ่มลูกค้ากับกลุ่ม
คู่ค่ะ
ค้าแม่นจื้อง่ายถ้าเขามีลูกค้าหลาย แต่หมายก็ว่ากลุ่มลูกค้าแม่นผู้เฮ็ดให้เฮารวยเฮ็ดให้เฮาได้เงิน มีลูกค้าหลายเฮาได้เงินบ่ อันนี้ มีลูกค้าขาประจำหลายเฮาก็ได้คนเข้ามาบริษัทหลายมีลูกค้าขาจรหลายเฮาก็ได้เงินตามนั้นจรมาซื้อให้ใจรักษาเขาไว้แต่ก็มีแผนอยู่ที่กลุ่มลูกค้า บัดกลุ่มคู่ค้าคือสาขาของเจ้า คันบ่แม่นสาขาสิใช้สูตรก็แล้วแต่สิไปเฮียนนั่นก็แล้วแต่มานั่งถามแต่ซื้อ บ่ต้องไปบอกให้เขาว่ามึงจังซั่นที่เฮาเครียดผ่านมาอุกใจผ่านมาเพราะเฮาอยากให้เขาเป็นอย่างที่เฮาคิดแม่นหรือบ่แม่น
แม่
แต่ที่จริงเฮาเองก็คิดบ่ถูกคือกัน เฮาบ่เฮาเฮาบอกเฮาบ่แยกออกว่าคือหยังนี่เขาจะสิว่าแยกกลุ่มลูกค้าคือกลุ่มที่ สิสำเร็จไปกับเฮาสิรวยไปกับเฮา ฉะนั้นเมื่อเขาบ่มีความคิดตรงนี้ก็บ่ต้องไปบอกเขาเขาสิใช้สูตรสีเหลืองๆคือบ่ลำเรื่องกับยามันนะ แต่เขาใช้หยังก็เรื่องของมันแต่เมื่อใดที่เขาบ่มีแผนห่วมกับเฮาเขาบ่เป็นคู่ค้าเขามีแต่หน้าที่ก็คือซื้อของฉะนั้นยั่วขายของให้เขาแล้วก็พอ ง่ายบ่ได้นี่เขาก็เป็นลูกค้าใช่ว่าจังซั่น เขาเขาสู่ต่ำกว่าเขาอยู่ดอกเขาสู่ซ้ายกว่าเก่งกว่าเขาก็เรื่องของเขาเขาแต่ว่าเขาสู่ของ มันต้องไปสนใจอย่างมากมายแล้วบอกบางคนว่าอ้าวบริษัทหาคนบักหลายบ่สิเอาประธานบอกคืออุกใจนะบ่ เขาไม่ได้คืออุกใจนะเขาจักดิเขาจักว่าคอยปั่นลูกค้าประจำเนาะ เอาลองคือภาพเนี่ยบริษัทเวลาเขาเปิดบริษัทมาอ่ะนี่อธิบายฟังเจ๋งๆคือตามเด้อ คือตามเด้อ คอยอยู่บริษัทเครือข่ายมาสิบแปดปีคอยมีศัตรูเท่าใด คอยมีคู่แข่งเท่าใดคอยมีคนถาเบิ่งคมสนิทคอยเท่าใดมีคนถาเหยียบคอยเท่าใดคอยมีหลายกว่าเจ้าอยู่แล้ว แม่นบอกพวกเขาเนี่ยยังบ่ทันมีผู้ใดถาเบิ่งซ้ำมีแต่คนถาเบิ่งว่ามึงสิล้มมื้อใด
แม่
แม่นบ่เออแม่นบ่มันคือเขานี่ถาเบิ่งว่ามึงสิพลาดมื้อใดกูสิเหยียบมึง เออพาทีนี้ เฮามาเบิ่งว่านี่ บริษัทนี่น่ะพอมันขึ้นคำว่าบริษัท พลัสโกลาว ไผเป็นเจ้าของอาจารย์ทรงชัยนะ เบิร์ดประเทศเขาจักเขาเบิร์ด แล้วเขาก็บอกว่าบริษัทมึงสิมีการเคลื่อนไหวจังใดเดี๋ยวมึงก็เจ๊งไม่ได้เดี๋ยวมึงก็ไปบ่ได้อ่ะถือว่าถือว่าเฮาเจอเหมือนกันสมมุติว่า เจ้านี่ในนามจะเป็นเจ้าของบริษัทเจ๊งเขาสามารถคู่มือบางคนเขาด่าหัวดอกเขาไม่ได้เห็นยังไงเขาเห็นดิ บัดคอยก็คือกับเจ้าแล้วต่างว่ามันเป็นองค์กรใหญ่เขาเฮ็ดก่อนเจ้าเด้เขาเฮ็ดเป็นหัวหน่วยก่อนเจ้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดคือข่อยเจ้ามีแต่หาลูกค้าว่าซื่อเจ้าก็เลิกคือสิอยู่ไปเรื่อยก็เลิกคือเก่าบ่เฮิงดอก ไปยังเขาจะมีกิจกรรมประชุมกันเสาร์อาทิตย์ก็เพื่อว่าซักไฟกันตลอดเขาลองหายไปจะสามอาทิตย์ นี่บอกฟังนี่ประสบการณ์เนี่ยข้าพเจ้าอยู่มานี่คือความจริงไหน ก็ได้ว่าข้าพเจ้าเปิดบริษัทมาคนถาเบิ่งหลายเพราะนั้นคู่แข่งกับเบิ่งคู่มันสิโจมตีกับเบิ่งคู่มันสิยากเพราะเขาไปอยู่บริษัทมันก็มี บัตรเขาเขาเบิ่งบริษัทเพชรเมืองลาวกิจกรรมตลอดยังตลอด เฮ้าลงแพ้กับคนเต็มเฮ้ยไปเที่ยวกับคนเต็มเฮ้ยลงเวียกก็เต็มยังก็เต็ม อย่า เป็นยังคืออย่างเขาบรรทมเขาบ่ได้เพราะว่ามันเองเห็นบ่เป็นแบบนั้น มันมีแต่เปิดบริษัทมาอยากจะไปขายของให้มัน ใช่ป่ะฉะนั้นบริษัทมันต้องมีภาพตลอดมันจะเป็นบริษัทฉะนั้นบริษัทก็เลย เป็นหยังคือว่าเอ้ามาเฮียนเด้อ ออกสูตรออกสูตรเงินจะตัดเองเนาะมันเงินข่อยด้วยเนาะ จะครบหาหมื่นไม่ได้จะมาเบิกที่เป็นอย่างเขาก็หายหายใจอยู่แล้ว แต่ถึงมาได้ไปเสียเคยทำนี่ไง ไม่ว่าล่ะว่าตรงๆได้นี่บาทนี้สมมติว่า คอยมีเสือแบบนี้หาสิบคนเขาถามนี่ว่าพวกเขาจะตัดแต่จะเป็นดุงไปบุญหรือตัดมาบริษัทอ่ะ
มา
ถามว่าเมื่อมีประชุมหลายๆคนจะจะมาบ่
มา
อยากอวดมูเนาะ ไม่เนาะอยากอยากใส่เกาเนาะอยาก ก็เป็นภาพคนใหม่มากเขาก็อยากโซ่มูเห็นมันหรอ
แม่
คำถามตัวว่าเมื่อจะมาเต็มเบิดทุกคนนั่นสามสั่นเต็มเบิดมีแต่คนเก่าแต่คอยให้โอกาสมาถ้าว่า บริษัทเขามีภาพหรือยัง คนอื่นอยากบริษัทเขาบ่
อย่า
นั่นคือเบี่ยงไป เขาไม่ได้เฮ็ดมาเพื่ออย่างเขาเฮ็ดมาเพื่อปกป้องบริษัทเขาเองเท่านั้นให้เขาใจจังสี่ก่อนท่านสมมุติว่าเป็นหยังจังหายแง่เจ้าพี่นุ่งสหายจะไปปั่นทีมเจ้าของมันเป็นบารมีเจ้าเจ้าจะบอกว่ากันเหตุอยู่ เขาบอกที่เจ้าสิตายตัวแบบจะคอยเป็นบริษัทเขาถามว่าบริษัทมันสิตายนะมันบ่ฟังความเขาบ่เคยฟังความภายในแต่บริษัทไทยบริษัทดังบ่สนแต่มันเขามีคู่อริประเทศไทยจะคนจะบอก ที่มันถาเบิ่งเขาอยู่คู่มือบ่หายหน่อยจริงๆมันบอกอัพไลน์เก่าถามว่าควรอยู่คู่มือหัวแหงที่มันตายจับ
อืม
ผมบ่เคยมีภัยเหตุกับข่อยประเทศไทยแล้วมันหลุมมันจะตาย
จ้ะ
พอออกมาตายเบิดทุกบริษัทมาคอยลุงคือเก่าคอยคิดเป็นนี่ฉะนั้นการให้กระจายใส่สูตรที่รู้ซ้ำนี่นี่มัน มันหมายถึงว่าเป็นบารมีบริษัทขอเรื่องเนาะ สปอร์เขาไปจ้างหรอกว่าเขาบอกยังไงนะขนาดเขาลง YouTube มันยังเบิ่งบ่พอนาทีมันอยากสร้าง คัดหูกูบอกถึงบริษัทอื่นของเขาจ้างดีไซน์เขาเดียวเลยเออขอสองมานี่ สีสวนลงไปเบิดห้าสิบคน ลงแพ้นี่นะยังบ่ทันเอาคนใหม่เขาจักอยู่เราไปเจ้าหาคนใหม่ไปไหน ไม่คนไปจาก เขาเห็นมาก่อนแต่แต่เขาหูแต่บริษัทเนี่ยเขาไม่ยอมเสียภาพเขาคนเก่าเออเขาคนใหม่ จะไม่บอกเขาคิดไปว่าเดี๋ยวว่า เอาแต่คนเก่าลงแพ้นี่ห้าสิบคนเต็มบ่ จะได้ภาพออกไปม้วนบ่
ม่วน
จะได้ปูนมาถามเบิ่งเฮ้ยขโมยนะปูนที่กินได้ คอยชนะคนเนี่ยเฮ้ยคอยชนะดูดิ เอ้าขอสองขอชนะสามมาดิขอพาไปเที่ยวมาดิ เอ้าผมไม่ต้องไปเอาคนใหม่ดอกสามสี่บาทดอกคนเก่าห้าสิบคนขึ้นบัสใส่สูตรบดงามบ่
งาม
จะได้ออกออนไลน์ไปซอกบ่
ชอบ
เฮ้ พอกินน้ำคนเก่าในภาพแล้วก็พ่อ บัตรบริษัทได้ขายของบ่ขายจะได้มันจะลงแพ้มันจะได้ลงฟรีใช่บ่
ซื้อ ซื้อ
เฮ้ดิบริษัทขายยัง
ขายสินค้า
เฮ้ก็ไปเที่ยวเดี๋ยวจะไปฟรีใช่บ่
ขายปุ๋ย
เฮ้ บริษัทขายบ่นี่
ขาย
เฮ้นี่จบไปเลยบริษัทเขาอยู่ได้เลยดิ นี่อยากบอกว่า อย่าจะไปสนใจกับไรล่ะคนใหม่ เขาจะก็ต้องบอกว่าเป็นยังที่ใครต่างปีหนึ่งสองหามาก็ให้เจ้าได้ทำโตเป็นบริษัทนี่นะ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  แล้วเป็นการตลาดจะไปหาคู่ค้ามาใส่เสื้อทีมเจ้าฮะให้มันเต็มจังหาสิบคนจะมีกิจกรรมเดือนนี่เฮ็ดอีหยัง หนึ่งนี่ยังเปิดเพจไปยังแล้วก็โชว์จบไพ่สิจะบ่มีคนใหม่ก็กินน้ำคนเก่านี่ก็รู้จบตัว บริษัทเขาออกแบบมาให้เจ้าบ่เห็นเจ้ายังคิดว่าออกอยู่บ่เนี่ย เห็นป่ะเขาไม่ได้ขึ้นเขาคิดไปว่าบ่แห้งแต่เขาจะเป็นบริษัทแต่ว่าเฮาที่เด่น บางคนมา มาซีบ่เห็นที่จังขาติ ตายแล้วประธานสิบ่ว่าบอกคนจะเจ้ามาเดี๋ยวเขายังดีใจด้วยจะว่า เขาจะมาอยู่กับบริษัทอยู่เลยของเจ้าเป็นลูกค้าที่สุดจังหวะ บอกตรงๆเลยนี่ บ่บ่ให้ไปคิดอื่นๆแต่ครับเจ้าคิดต่างนี่เมื่อใดจะเมื่อคืนไปจะเป็นบริษัทคือข่อยเมื่อใดจะสร้างกูค่ะจะมีกลุ่มเจ้าสร้างมากกว่าสิเฮ็ดตัวนี้ตัวนี้ใส่ประธานนี่เป็นใส่ห้องประธานเป็นใส่ผู้นำบริหารเป็นข่อยบอกว่าเป็นตัวนี้แกอย่าดันทุลังอย่าไปหาเหตุผลดีว่าข่อยจะเฮ็ดอยู่แต่ข่อยบอกบ่เป็น คนอื่นเขามาก่อนเจ้าหมวกสูบ่มาบ่ข่อยเนี่ยเขาเฮ็ดให้เจ้าเองเขาเป็นเบิดตัวของเข้าใจบ่ มันมาหาดอกขอที่เจ้าเอามาเนี่ยเขาเฮ็ดให้เจ้าเอง ที่ยากที่ใส่ไม่ว่า
แต่ก็เต็ม
เออข่อยอยากเฮ็ดให้เจ้าอยู่แล้ว ข่อยขั้นเขียวอยู่เขาจะไปซื้อ บี เอ็ม มาให้หยังเอา บ่ซื้อ บี เอ็ม มาขี่เขาบริษัทเขาบ่ได้ขี่ไปปักซองนี่ เขาจะบอกเขาตั้งใจปีหน้าเขาจะอยู่ที่บริษัทนี่ให้เจ้านี่นะ เขาใจความหมายของมันนี่ เขาคิดในเจ้าว่านั่นหนาความหมายนะเจ้าจะต้องเข้าใจก่อนเขาบ่ได้คิดว่าลูกค้าใหม่ตายแล้วใหม่มาเบิดลาย วิธีอยากให้คนหลายคือนี่ให้เกียรติเขาแล้วก็ให้เขาตัดสูตรเบิดหลดในใจดำนะ อีหลี แล้วเขาตัดสูทเขาไปใส่บนบาทดอกเขาจะมาบริษัทสูตรเนี่ยมันบังคับเขามา เห็นไหมหรอมานี่ ก็จะว่าปีหน้าเนี่ยบริษัทจะบอกให้ว่าแต่ละคนเอามาร่วมกันแล้วว่าสอนแบบปีนี้ว่าเอาดิ จะให้ทีมไหนบ่นี่ที่คิดเป็นแบบนี้ อันนี้ย้อนย้อนขึ้นที่ว่าว่าเราไปคุยกันเองว่าเจ้าสิบคนสามคนมาเรียน บี ที ซี เฉพาะทีมเขาเนาะเรียกบริษัทเนี่ยนะ สอนให้แล้วก็ตัดอันนี้ให้ แล้วปีหน้ากรรมการนี่สิเฮ็ดในพวกนี้สิเพิ่มทีมพวกนี้มึงสิเฮ็ดมึงตายเลย เพชรเก่าไก่กับเพชรเก่าไก่โลด เอาบ่นั่นนี่
เอา
เออกูสิเฮ็ดขาโลดผู้อื่นบ่มีผู้คนเก่ามาผู้บ่มีโอ้ยผู้นั้นคนเก่า อีนี่เจ้าเฮ็ดคนก็ยากเจ้าไปโลดแต่บ่ให้พวกกับทีมอื่น และหลังจากเมื่อทั่วเพชรเก่าไก่มีหาสิบคนปึ๊บ จัดลงเพศเฉพาะเพชรเก่าไก่ เข้าใจป่ะ แล้วปีหน้านี่มันเป็นไอ้สิ สำหรับบริหารแต่ว่าอยากให้เป็นบริหารแต่ปกติกับบริษัทควรบอกดอกนี้แต่บอกไว้ซื่อเลย ปกติให้มันลงแต่บริหาร ปีหน้านี่ก็ปีนี้บ่คือกันปีนี้เขาเขาเขาจัดสุดลงแพนี่แม่น บ่มีกำไรในสินค้า
อืม
ไม่ใช่ซะเพราะว่าเขาต้องการผ่าเปิดปีดิ เขาจะบอกเพราะบริษัทสนใจผ่าดิเขาไปสนใจอย่างอื่นเขาจะต้องการตีบริษัทอื่นอย่างเดียวนะบ่ได้สนกับเขาเลยที่เหตุงานเขาสนใจแต่ป้องกันภัยอย่างเดียวเขาไม่ได้เขาไม่ได้คือถึงเขานะ ของเขาจะได้เขาก็เดินตามหาเงินเข้าใจตามอยู่แล้วแต่ว่าบริษัทเขาคิดไปอีกมือหนึ่งเขาไม่ได้คิดคือเขาคิดใจเดียวมาฟังเนาะอ่ะบัดปีหน้านี่มันจะมีสูตรของมันลงแพทย์ต่างหากแต่ในสูตรมันจะมีเงินให้เหลือมาอีกหนึ่งหนึ่งร้อยบาท ผู้ใดเป็นผู้บริหารที่เป็นเสือสูตรสีกลมหัน ที่รับผิดชอบกลุ่มของเขาให้ลงแพ ได้ป่ะ จากคนลงก็แล้วแต่บริษัทจะให้หัวละร้อยบาท
หาสิบคน
หัวคน
ก็ห้าพันแมน
ห้าพันบาท
ให้หัวคนลงแพ้บ่
แมน แต่ว่าเจ้าต้องเป็นบริหาร
อืม
เพราะว่าอย่างคัดเสือหมวกมันยังมีมันยังมีลูกเป็นลูกค้าใช้สูตรอยู่ดิ ถ้าลูกค้าใช้สูตรมันก็ว่าเจ้าก็ต้องซื้อเขาไปบอกแต่คนที่เป็นบริหารคือบริษัทจะอะไรวะมากับทีมเจ้าจะคนจะมาคูณเอาเงินหมื่นหนึ่งหัวละหนึ่งร้อย
ห้าสิบคน
หมายความว่าเป็นอย่างเพราะว่าบริษัทเขากำลังพาเจ้าหะเฮ็ดธุรกิจกับลูกค้า ปีนี้หันเป็นรูปแบบว่ามวนนอกคักนอกเขาจะว่าอยากให้จักก่อนแล้วปีนี้สมมติเพชรเก่าไก่เป็นบริหารอีหลีเฮ็ดจังไง เพชรเก่าไก่มีสองฝั่งซะ ฝั่งซ้ายปั่นเสือสูบริหารสิบคนอยู่กลุ่มนั้นเพชรเก่าไก่ ลงแพ้ที่เสือสูบซื้อเขาได้ไปหาพัน มาอีกมือตัวนี้อีกอีกฝั่งนี้อีกหาสิบคนได้หาพันอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละหมื่นอาทิตย์ละหมื่นมันต้องมีคะแนนอยู่เขาเตะมันคิดว่า อีลิเอามาแต่บริษัทนี่แหละมาซื้อแต่ลงเพลงแม่มันความมวลอย่างเดียวเขามาเต้นเต้นมันอย่างเดียวเชิญเขาแหละเขาได้หมื่นหนึ่งเอาบอก
เอา
เออผ่าน ปีหน้ามันจะเป็นไง
แต่ว่าเป็นบริหารเนาะ
ไปหาไปร้านไหนก็
เออ
มีแต่ว่าลั่นขึ้นบริหาร
เอาไอ้ก่อน คิดบ้างคิดก่อน ตอนนี้ไม่ว่าเป้าหมายของบริษัทตัวนี้คือกัน คือการ พาเฮานี่นะ พาเฮานี่ค้าขายกับบริษัทไปตลอดชีวิต เข้าใจป่ะ พาเฮานี่ค้าขายกับบริษัทไปตลอดชีวิต โดยที่บ่ต้องไปขึ้นที่สังหลายมีแต่ว่าเข้าใจว่าเขาเป็นบริษัท
เป็น
หาคู่ค้าแล้วก็ปั้นคนใส่สูทใส่เขาหลายๆเขาจะไปเป็นลูกค้าใส่สูทเรื่องของเขา เขาก็พาอ่ะ อาทิตย์นี้พามวนเขาก็ซื้อของเนาะมวนเนาะ แต่นก็ได้หมื่นนึง ตอนพามวนเขาบ่ได้มวนซื้อได้ อ้าวผู้ใดบาทนี่เอาแต่สิบคนก่อนเด้อพาไปเที่ยวอีสานใต้ให้บ่มีพาสปอร์ตก็ไปดีก่อน เขาซื้อสินค้าบ่
สื่อ
มีคะแนนบ่
นี่
นี่เอาไปก็ได้ไปตอนนั้นเขาก็ได้ไปบ่ เพื่อเขา ผู้ใดเฮ็ดได้เป็นแบบนี้ถามว่าเฮานำทีมได้ตัวเฮาบ่ต้องซื้อบริษัทจ่ายไปฟรี นี่บริหารจะเป็นจังซี่ คอยหาคนเป็นคู่ค้าคอยดิขอบอกตรงๆนี่นี่ เข้าใจบ่คอยหาคนเป็นคู่ค้าคอยคอยบริหารลูกค้าฉะนั้นคอยก็ส่งเสริมคู่ค้าคอยคือกันก็แต่เนี่ยคู่ค้าคอย คู่ค้าบริษัท ตัวคะแนนก็ขึ้นไปตามพังบริษัทได้ไปเร็วแต่เขาไปของมันตัวไหนวะเขาว่าแต่ว่าสิบคนเขาไปพาแตนไปแตนไปฟรี บริษัทก็พาไปของบริษัทแต่บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเลยนะจ่ายนั่นจ่ายนี่บริษัทเฮ็ดหมดต่างแต่ว่าขึ้นป้ายเป็นเพชรเก่าไก่ย่องย่อเพชรเก่าไก่เชียงใหม่ เท่านั้นเองเขาเฮ็ด อ่ะบังเอิญว่าบัดนี้เพชรเก่าไก่บัดนี้นี่ห้าสิบคนห้าสิบคน ไปเที่ยวกรุงเทพบัดนี้ แม่นบ่ไปเที่ยวกรุงเทพซะได้สองบาทแม่นบ่ก็เอาแต่แตนไปแหละคนก็บ่ต้องไปเราเฮ็ดบ่ได้ ความหมายมันจะเป็นจังซั่นต่อไปเข้าใจบ่ เขาจะบ่แม่นร่วมเป็นภาพบริษัทเพราะภาพบริษัทมันหลายแล้วต่อไปบริษัทต้องการปั้นคู่ค้าของบริษัทก็คือนี่คันสิบอกคือปั้นผู้ปั้นผู้บริหาร
ต่อไป สิเอาภาพทีมเนาะ
แม่นบริษัทนี่เขาจะปั้นผู้บริหารดิ
อืม
เขาจะคือโครงการทุกงานมาฮอดนี่บริษัทเฮ็ดมาได้ปีนี้จบเลยในเดือนสิบสองจบเลยหกวงกลมมันจบมาตั้งแต่เดือนก่อนเลยแหละตอนนี้มีแต่ว่าที่บริษัทกำลังทำคือที่บอกมือนี้เหมือนกันต้องการจะส่งปึ้มให้เฮาตอนนี้นะให้เฮาไปหมุนหกวงกลมแล้วก็ปั้นคู่ค้าขึ้นมา และบริษัทก็สิ ภาพปีหน้าก็สิลงล็อกให้มีรายได้จากจากแต่ละกิจกรรมเข้าใจป่ะ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นปีปีสองพันสิบหก เห็นนะแสดงว่าบ่แม่นว่าสิบ่คนมาหาบริษัทเลยคนมาหาเจ้าแต่ว่าตัวใดเว้าบ่ได้มาบอกประธาน ประธานสิอาจารย์ได้อยู่หัวข้อนี้เขาเฮ็ดได้ก็ให้เขาซอย เวียกประธานดิแต่คันว่าไม่ไม่อยู่ประธานเออบ่มีหยังเขาเฮ็ดบ่ได้ดอกในบริษัทนี่เขาเฮ็ดเองเขาเว้าดูกว่าเจ้าอีกเข้าใจความหมายเนาะ แสดงว่าต้องไปขึ้นยังพวกเขาลงพื้นที่ก็ลงไปเขาไม่ได้ผิดเนี่ยบ่ต้องไปถามอัพเราอัพไลน์อีกไหน คอยเฮ็ดให้เจ้าเองก็ได้ในพวกเฮ็ดให้เจ้าใหญ่นี่แต่แต่เขาอยากให้เจ้าเข้าใจขั้นตอนของมัน แสดงว่าพ่อหูสองทางที่ว่าเป็นยังไง เห็นบอกผ้ามวนผ้ามาไพ่มามวนกับผ้ามวนโลดเขาก็ซื้อของลงเรือแล้วก็เอาคนละร้อย ผ้าเที่ยวมันได้เดียวจากผ้างานเนาะแต่ว่าขั้นเฮาเฮ็ดเองปึ๊บคือบ่เที่ยวพัทยาเที่ยวไสก็ตามที่ว่าเป็นเฮาเฮ็ดเองตัวเฮาฟรี บ่ต้องได้ซื้อ นี่คือนี่คือปีต่อไป เอาบ่ได้นี่
เอา
เขาไม่ได้มาทำกินนะเอาเป็นหน้านี่นะหน้าพลัสโกลาวนะหน้าแต่คันเราบ่เข้าใจเขาก็คิดว่าเขาเป็นบริษัทคิดว่า ใครเป็นตัวแทนบริษัทได้ เรียกเต็มมือไปใส่พี่ ไปได้ลูกค้าก็ขายได้ไม่สนใจลูกค้าอีกคือขามาไม่ได้สิด้วยพูด ก็โพดดอกเจ้ามันเป็นลูกค้าเองตอนนี้นะแต่ลูกค้าสายสูง จะไม่ได้แต่มันคิดคือเป็นสิ่งแบบนี้คือหูการบริษัทเขาคิดเขาคิดเท่านี้เขาไม่ได้คิดคือเขาเข้าใจเด้อให้เข้าใจฉะนั้นมันมันมันจะมีเจอยังเขาเสย บ่แม่นเขาหน้าด่านนะมึนเนี่ยเขาเข้าใจ เขาบอกว่าเขาสามารถทนว่ากูสามารถลอย มันลอยจะในบ่ได้ลอยแบบสำลอยคิดน้ำหมู เมื่อยน้ำเขาหุ่น หักถือก็ไข่บ่ได้ถือกัน คล้ายๆก็ว่าเขาพยายามขุดเจาะน้ำมันอยู่หน้าเฮานี่นะ เห็นข่าวว่านี่ นู่นแบบนี้เลยเขาอยู่ซาอุอาระเบียเขา เขาขุดบาทหนึ่งน้ำมันพุ่งเขาก็ไปหาโผล่อยู่หน้าเฮาแต่ละบอลแต่ละบอล ขุดเบิดทงหน้าบ่มีน้ำมันท่อ เอาบาทหรือบ่เตียง บ่สองขอบ่
สอง กินลูกสอง
เห็นหรอคล้ายๆกันจะไหนคือแบบแบบเขาหาลูกค้าเขาบ่จักว่ามันแม่นอีหยังหรือบ่แม่นเลยจ้ะมันคือเฮาคือประธานบริษัทนี่เขาจักเด้ เขาหูเด้เขาหูจักเบิดว่าอีหยังเป็นอีหยังจังได๋บ่เขาเห็นเขาจักเลยเด้ความหมายเขาก็ตามนั้นแหละ บัดเฮาที่มานั่งอุกใจนำมันเพราะเฮาบ่ได้จักว่ามันเป็นหยังนะคล้ายๆจังซั่นแหละ เออเห็นบ่นี่คือหลักการคือพยายามเนาะอย่าไปหาเจาะน้ำมันอยู่หน้ามันบ่มี จังซี่ซะ เออเห็นว่าเห็นในข่าวอยู่ซาอุอาระเบียอยู่ดูไบว่าซั่น เอออยู่อยู่ดูไบว่าซั่นจะไปขุดจังได๋ว่าซั่นน้ำมันพรวดเลยมา
จิโร่
รวยเลยเพิ่นว่าเฮาปัญหาคือกันอยู่หน้ากูหลายนะโน่นๆนั่นนี่เพิ่นว่า บ่มีในบ้านเรา แบบเดียวกันฉะนั้นการหาเขาต้องเข้าใจว่าเฮาหาหยังเฮาเฮ็ดอีหยังเฮาสิสำเร็จทางใดคันเฮาเข้าใจบ่มีหยังยาก คันจะบ่เข้าใจจังสิเฮ็ดบริษัทบ่ได้ได้ จะเช่นจะได้เอาลองคิดเบิ่งแต่ว่าเฮาบอกว่าเป็นตัวแทนเราบ่เครียดแฮงให้ประธานใส่เขาจะไปหาผู้อื่นมาขายเองจดบริษัทเออจะลองคิดว่าจะเฮ็ดจังได๋ จดนี่ได้เด้อเขาบอกมีเงินประมาณ สองหมื่น จดได้แต่ตึกก็เช่าต่างหากแต่ประมาณสามเดือนไปปุ๊บเจ้าหน้าที่เริ่มมาบัด มีหยังต่อไปแล้วแต่ สินค้าจะไปเอาอยู่ไสเอามาปุ๊บเอ้าได้ทุนไหนเจ้ายกกองไว้ประเดี๋ยวพวงเดียวปีนึงก็บ่เบิดนี่เจ้าเฮ็ดจังเอา แม่นบ่ หั่นเจ๊งภาษีก็สิมาเอาเนี่ยอากรก็สิมาเอาแม่นบ่ เจ๊งเขาจะไปให้ค่าทีแล้วที่วันถอนก็บ่ได้สิปิดเขาก็สิใหม่ <laughs> ก็หมายแหละฉะนั้นเขาต้องเข้าใจว่าคันเราบ่มีโครงสร้างแบบนี้เจ้าเฮ็ดบริษัทบ่ได้เจ้าเพียงเพียงแต่ว่าผู้ซื้อของไปว่างห้างแล้วก็ไปขายให้ลูกค้าสบายเงินกูเอง อันนั้นบ่เป็นหยังแต่คันเป็นบริษัทเนี่ยเขาต้องคิดต่างในการจังซี่เนาะฉะนั้นเขาต้องเป็นบริษัทแล้วไปหาคู่ค้า นับแต่เขาจะเปิดตลาดปากซองหรือเมืองได้ที่เขาจะลงคือเขานี่เป็นบริษัทเป็นตัวแทนในพอบริษัทแตกต่างเขาเป็นตัวแทนและเขาต้องไปหาคู่ค้าคู่ค้าคนที่มีเป็นไผ ในหนากับผู้เสื่อมคือพ่อใหญ่บ้าน อันนี้คู่ค้าเจ้าที่จะลงอย่าจะไปคืนเรื่องว่าขอชนะคู่ค้าตัวนั้นคือตาม เอส สอง ตัวเขาจะลงคือวงกลมหนึ่งใน เอส หนึ่งในเด้ออย่าไปคิดเรื่องอื่นนอกจากผู้เสื่อมอย่างเดียวเอาผู้เสื่อมให้รอดอย่าจะไปล่ามถึงผู้ขายไปยังไปบ่ต้องไปล่ามปานนั้นบ่ต้องไปนั่งบอกบรรยายถึงเวทีไปแล้วมันจะซื้อแล้วเสียไปเที่ยวยำล่ามไปเลยก็ถามว่าปีหนึ่งผ่านมามีไผมานำเจ้าอยู่นี่นะ เสียเวลาเจ้าเจ้าเจ้าบ่โฟกัสให้ถึงจุดนะฉะนั้นเอาต่อสองกลุ่มคู่ค้ากับลูกค้า ลูกค้าคือเฮ็ดให้เราได้เงินคู่ค้าคือคนที่วางแผนไปนำเฮา เออคันบ่วางแผนไปนำเฮาตีมาทั้ง ลูกค้าใส่สูตรจบ เท่านั้นเองแต่อย่าบอกเขาเด้ลูกค้าเขาเด้มันจะได้ซื้อ เออบ่ต้องไปบอก เออเขาฮู้จักเองพ่อเขาก็สบายใจเนาะเขาสบายใจ โอเคเอาต่อมาบัดนี้คู่ค้า คู่ค้ามีอย่างคู่ค้าคือหกกลุ่มฉะนั้นคู่ค้าคือว่าเมื่อกี้สรุปหกกลุ่มเอิ้นว่าคู่ค้า คนที่มาสร้างงานสร้างรายได้จากเฮานำกันกับเฮาเอิ้นว่าคู่ค้าต้องขับเคลื่อนตามระบบบริษัทกลุ่มคู่ค้าต้องเฮียนรู้หรือฝึกฝน บ่เฮียนบ่ได้ สามข้อนี้เฮียนนำเฮา สามข้อเฮียนในบริษัท เข้าใจบ่ ฉะนั้นเจ้าที่เป็นเป็นเป็นบริษัทที่แบบว่าเป็นตัวแทนที่เขาศรัทธาเจ้าเมื่อเจ้ามีวิชาพาเขาหาเงิน ฉะนั้นเจ้าต้องพาผู้นี้หาเงินหาเงินหาเงินตัวนี้เฮียนนำเฮาตัวนี้ประจำเฮียนในบริษัทอย่าสิไปว่ามั่วเด้บ่เกิดได้เด้อ ฉะนั้นเฮานี่ไปสอนเลยโลดนี่สอนวิธีเป็นนายนาในเรื่องนี้ก็ลงไปหาบ้านแม่นี่เอาเอกสารไปยื่นบ่จังซี่เด้อเฮ็ดจังซี่เด้อจังได๋ก็เขาสอนได้บ่ว่าไปเอาพยาบาลมาหาบริษัทอีก เออผู้ขายขายจังได๋เว้าจังได๋ข่อยเคยว่าก็ไปสอนโลดก็จบเลย ผู้ขยายก็ขยายเด้อนี่เจ้าสิได้นี่นี่ชวนมาบอกไปบอกสอนก็ได้เลยดิแต่เรื่องซุมนี้มันยากนี่ต้องให้บริษัทสอน ฉะนั้นแบ่งกันคนละครึ่ง คู่ค้าเด้อโอเคต่อมามันสิเว้าถึงคู่ค้าเดี๋ยวเนาะมาบอกถึงนี่เวลาเขานำเสนอคู่ค้า เขาจะได้ข้อใดให้บอกตรงจุด อย่าบอกหมดเด้อ บอกตรงจุดนะแต่ว่าอย่างนี้ ถ้าเราอยากไปเจอผู้เสื่อมกับนายหน้าให้บอกแต่เรื่องเดียวพอ ค่านายหน้าเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นกระสอบเขาเอาอย่าสิไปล่ามเรื่องอื่นจะมีคะแนนไปเที่ยวมีมวลมีเที่ยวมีหลาวันพิเศษด้วยด้วย ບໍ່ຕ້ອງລາມໄປພຸ້ນດອກ ອີຫຼີ
แม่นเลยส่วนหลาย
ເຂົ້າໃຈບໍ່ ບໍ່ຕ້ອງໄປລາມປານນັ້ນ ເຂົາບໍ່ໄດ້ສົນໃຈ
ผ่านทาง
ຈະລົງໄປລົງກັບພະຍາບານ ເອົາເປັນຫຍັງເວລາຂ້າພະເຈົ້າໄປຄຸຍປຶບ ຂ້າພະເຈົ້າກໍຄຸຍໄດ້ໂລດ ປັດມານຳປະທານແຕ່ລະຄົນສະມາເປັນເລື່ອງເປັນມັນເບິດແມ່ນບໍ່ ປັດມານຳເຮົາຄືວ່າບໍ່ເປັນອີຫຍັງ ບໍ່ແປກເດ້ບໍ່ ແມ່ນໄດ້ລະເວົ້າເປັນ ອັນນີ້ຂ້ອຍເຂົ້າໃຈເວົ້າເປັນ ເວົ້າເປັນຈັ່ງໃດບັດນີ້ບໍ່ຈັກ ເຮົາບໍ່ຮຽນຕົວນັ້ນ ເຮົາຮຽນແຕ່ວ່າປະທານເວົ້າເປັນຕາຊັງ ກູໄປກັອບປີ້ ກູເວົ້າເປັນຕາຊັງຄືກັນ ພໍດີລາວກໍຊັງຢູ່ເບິດບ້ານ ມັນຄ່ອຍໄປຄ່ອຍເວົ້າເປັນດິ ມັນຕ່າງກັນນະ ຊັ້ນຖ້າເບິ່ງເລື່ອງນີ້ ຊິເບິ່ງ ຫຼັງຈາກເບິ່ງນີ້ຊິອະທິບາຍຟັງແຕ່ລະໜ້າ ຈະຊິເຂົ້າໃຈວ່າເຂົາເວົ້າຈັ່ງໃດແນ່ ເມື່ອເຮົາເອົາເອກະສານໄປຄຸຍກັບບ້ານ ຄຳຖາມຄືເຮົາຢາກໃຫ້ບ້ານເປັນຫຍັງກ່ອນນີ້ນະ ຢາກໃຫ້ເຂົາເປັນບໍລິຫານຊະບໍ່ ເຂົາຈະໃຫ້ເປັນນາຍໜ້າ ຄັນນາຍໜ້າຈະຊິເວົ້າເລື່ອງອື່ນຕິ ກໍເວົ້າເລື່ອງເຂົາຫັ້ນ ນີ້ຈະໄດ້ໂລດຕົວນີ້ຕົວນີ້ນີ້ ເຮັດເຊັນຕົວນີ້ນີ້ ໄດ້ຈາກຈາກວັນທີຕົວນີ້ ຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າຕົວນີ້ ຄັນບໍ່ໃຫ້ໄໝໂລດ ເພື່ອນຂ້ອຍກະຈັກ ຫຼືແຈ້ງບໍລິສັດໂລດ ບໍລິສັດເຂົາຍອມໄປເອງ ແມ່ນບໍ່ ໄດ້ບໍ່ດຽວນີ້
ได้
ເຂົາກໍເຊື່ອໝັ້ນບໍ່ນີ້
เชื่อแม่
ເອີ ເຊື່ອເລີຍ ຢ່າຈະໄປລ່າມຂໍ້ສອງຂໍ້ສາມເດ້
แม่น คันมีเอกสารไปแฮ่ง
ເອີເນາະ ນີ້ນີ້ ອັນນີ້ເວົ້າທັງໝົດນີ້ເພື່ອວ່າເຮົາຈະໄປເຮັດຕໍ່ເດ້ ມື້ອື່ນມື້ຮືເຮົາເລີ່ມເຮັດຕົວນີ້ໄປເດ້ ເຮົາຕ້ອງເຂົ້າໃຈພາສາຕົວນີ້ກ່ອນ ຄັນຊັ້ນເຈົ້າຊິເຈັງເດ້ເດີ້ ເຂົາຈະຄິດລົບເຈົ້າ ອ່ະ ບັດນີ້ ຫຼັງຈາກບັດນີ້ເດີ້ຄົນນັ້ນນະ ຫຼັງຈາກເຂົາເປັນຕົວຢ່າງໄວ້ພວກເປັນພະຍາບານ ສູ້ວ່າເຂົາຈະໄປເຮັດເອກະສານແບບເຮົາເຊື່ອເລີຍເດ້ວ່າເຮົາໃຫ້ດີ ບັດເຮົາກໍລົງກັບເມືອງມັນບອກ ແຕ່ວ່າໃນການບອກກັບພະຍາບານຫ້າມໄຖເມືອງຮູ້ຈັກນຳເດ້
อืม
ຄັນຮູ້ຈັກນຳປຶບນີ້ແມ່ນເມືອງເຂົາຈະໄປເອົາເອງ ຈຳໄວ້ເດີ້ ເພາະເຂົາກໍຫາເງິນກັນ ເຂົາກໍສຸດທ້າຍມາພະຍາບານນີ້ບໍ່ໄດ້ ເຂົາກໍໂທດເມືອງ ບໍ່ມາແຕ່ໂຮງບານບໍ່ໄດ້ອີກ ເຂົາບໍ່ເອົາເມືອງ ແບບນີ້ບອກຄືຢ່າງແມ່ໃຫຍ່ສອງກັບພໍ່ໃຫຍ່ແລ້ວລົງໄປໃຫ້ເຕັບພໍ່ໃຫຍ່ໂຕອັນຕະລາຍໂລດ ເຂົາບອກ ມື້ໜ້າໄປກໍລົງບໍ່ໄດ້ ແມ່ນອີຫຼີ ຄັນແມ່ນພໍ່ໃຫຍ່ໂຕ ເພາະວ່າຈະປູກຝັງຜິດ ຈະບໍ່ຖື ກໍຈະວ່າຄັນເຮັດຕາມເອກະສານທີ່ບໍລິສັດພາເຮັດ ຈະໄດ້ເຈົ້າກໍລອດ ຄັນເຮັດຄິດເອງເອງຈະຕາຍໂລດ ຈະບໍ່ໄດ້ສະຫຼາດປານນັ້ນນະ ແຕ່ຄັນເວົ້າແລ້ວມັນຈະຂອງຈັກເບິດແມ່ ແຕ່ສຸດທ້າຍມາຄືວ່າ ເອົາອັນນັ້ນ ພຽດນ້ຳບັກຈັບອອກໄປຂອງເອງ ພຽດໄປເລື້ອຍ ບັດສຸດທ້າຍມາບັດສູ້ໄປຜິດກັບພະຍາໂຕໄໝ ບໍລິສັດນີ້ຫ້າມລົງ ນີ້ເນາະ ແມ່ໃຫຍ່ນີ້ເຄີຍມາຕົວຂ້ອຍຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊັ້ນ ແລ້ວບ້ານກໍບໍ່ໄດ້ຫຍັງອີກ ລົງໄປບໍ່ໄດ້ ເຫັນບອກເປັນຫຍັງ ເວລາລົງແຕ່ລະຄັ້ງເອົາພະຍາໂຕໄປປຶບ ບາດນີ້ທີ່ມິດລົມຫຼາຍໆ ປະໂຫຍກຜູ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ ຜູ້ນີ້ໄດ້ ໄປໄປຮອບໜ້າເຂົາເຮັດຕາມພະຍາໂຕບອກດິ ບັດຕໍ່ໄປແລ້ວກໍລົບລົງເລື້ອຍໆ ສຸດທ້າຍບໍ່ມີຄົນມາ ບັດສຸດທ້າຍວ່າໂອ້ ມັນຍາກດຽວນີ້ ບໍ່ແມ່ນດອກ ບໍ່ຢູ່ມັນບໍ່ລົງຕົວ ຄຳຕອບສັ້ນໆ ບໍ່ຕ້ອງໄປຖຽງນອກຈາກນັ້ນ ປະໂຫຍດມັນບໍ່ໄດ້ລົງຕົວ ຈະໄດ້ກໍມີບັນຫາ ฉันจะຕ້ອງເຮັດຕາມເຂົາບອກ ເຂົາຈະໃຊ້ໄດ້ ເຂົາໄປເຮັດນອກນີ້ປຶບນີ້ ມັນໃຜມີບັນຫາເອົາມັນອອກ ບໍ່ແມ່ນນະ ເຫັນບໍ່ ສະນັ້ນນະ ບໍ່ເບິ່ງຊຸບເປີເຂົາລົງກັບໄອ້ພວກນີ້ປຶບ ເຂົາລົງແລ້ວມື້ນີ້ປຶບ ໃນຮອບນີ້ໄອ້ພວກໄດ້ຢູ່ຫົກໂຕ หกตัวขอให้เราตามนี้ได้หกตัวนี่สามตัวเดี๋ยวไปเที่ยวนู่นนี่นั่นหกตัวให้สองคนเนาะไอ้เนาะในบ้านดิเตรียมเรื่องหนังสือแล้วพอหนังสือพวกนี้นะเขาจะโอเคเขาจะเฮ็ดดูดานเขาไปเที่ยวอีสานใต้เอา ไอ้บอกหันที่แบบนี้นี่เขาก็เอาซื้อแล้วมา มีเงินกับขายตามนี้คูณตามนี้ให้เราโหลดปุ๊บหลังจากจบไปปุ๊บแล้วบัดนี้ไอ้เบิร์ดเดอร์นี่เด้อบัดนี้รอบหน้าด้วยถ้ามีคนสื่อหลายจังซี่อันนี้ใบสื่อหลายบัดนี้บริษัทนี่สิลงไปตามแบบว่าไปเบิ่งเขาว่าเขาใส่ปุ๋ยอยู่ที่ไหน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 เด้เนาะแน่นอนนี่จะเอาซื้อของไอ้นี่เขามานำเป็นคนของบริษัทเพื่อไอ้มีผลประโยชน์จากเพื่อมื้อหน้าเมื่อไหร่อาจจะขายเองเวลาเขาจะจะซื้อรอบหน้า อาจารย์บอกเลยว่าคันขายเองไงกระสอบหนึงนี่บริษัทให้ทำนี่อาจารย์บอกขั้นที่สองเจ้าสิว่าขั้นที่สองต่อไปเมื่อขั้นที่หนึ่งเขาสมหวัง อยู่เด้อ เฮ็ดกับคนบ่ว่ากับไผก็ตาม เจ้าจี้โลดอย่าสิไปว่าเว้อหกขอบไปแล้วบ่ทันมีเพียงสมหวังสักอย่างแสดงว่าเจ้าขายฝันเพ้อเจ้อ ขายขี้ตัวเขาเขาจะว่า เออเจ้าไปชวนเขามาแบบนึงไปเฮ็ดให้สมหวังล่ามไปขอไม้ไปเลยเขาจะว่า